วันนี้เราอยู่ไหนตูน
อยู่ป่าเตยค่ะ
บ่ายตาชี
ต้าชี มาดูต้นไม้เปลี่ยนสี สวยมากๆเลย แดงแป๊ด คนก็ป่วย แต่ก็เอาออกมา หนาวมาก
อากาศดีมากดูดิ สวยมาก ทำไมผอมจังวะ
ใช่
ทำไม
ผอมลง
ตูนตัวใหญ่ๆดูดิ ฉันผอมมันเนี่ย
มันไม่ผอมหรอก สวยเนาะ
สวยมาก ตูนมองมานี้ สวยดี ตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้สวยมากเลย โอ้โหตรงนี้สวยมากไปดู ไปยืนเข้ากล้องนี้ มาดูเงาสะท้อนจากต้นไม้ เดี๋ยวไปลง TikTok สวยมาก
ขาดทิ้งไปเลย
เออเพิ่งได้นี่แหละ
แต่ว่าโทรศัพท์มันไม่ค่อยแดง
ใช่ถ่ายโทรศัพท์ไม่แดง มันจะแดงแต่ไม่แค่แดง
เพราะว่ากล้องอันนั้นแดงเห็น
พกไว้ละ เดียว
แบบว่าอันนี้
แล้วก็แต่งตัวมาถ่ายรูปกัน
มึงดูกู อยากกินแซลมอน
ไกลนะจงลี่20 กิโล
กลับหอเหอะ